เหี้ยหวังก็ทำงานขยันจังนะไอ้หน้าเหี้ย
พี่แสดงว่าพี่เปลี่ยนชุดได้แล้วเออสวัสดีสวัสดีครับ
ครับผม มันจะตามมากระทืบกูป่ะวะเนี่ย พี่ครับวันนี้มีคู่ไหนบ้างอะพี่เบอร์อะไรพี่
พี่ตีพี่เปาย้อนเวียอยู่นะย้อนเวียอยู่
ไม่ต้องย้อนแล้วครับมันจบไปแล้วครับไม่ต้องย้อนแล้วครับมันจบไปเรียบร้อยแล้วครับผมมันจบไปเรียบร้อยแล้วครับผม
มีกูแตก
ครับ
ขอโพยแหละ
อะไรวะ
ขอคิดแป๊บนึงพี่อันเท่าไหร่พี่
ไม่เคยอั้นนะ
เฮ้ยเฮีย
มีเท่าไหร่มึงก็มา
โคตรเดือด
10 ล้าน20 ล้าน
ผมเพิ่งไปถ่ายเงินแก๊งสองแก๊งมาพี่เมื่อกี้ได้เลย
โฮ้ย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 
ได้มา7 ล้าน
ครับ ขอบคุณนะครับไม่ได้อ่านชื่อใครไปอย่างงอนนะ
พี่จบแล้วพี่โอ้ยผมไม่เอาตังค์หรอกพี่ปัญญาอ่อน
โอเค โอเค
แกล้งพี่เล่นๆเฉยๆผมบอกไปตั้งนานแล้วเมื่อวานผมไม่เอาตังค์พี่
อ๋อพี่ก็บอกไปเหมือนกันพี่ก็บอกพี่ยังไม่จ่ายเหมือนกัน
พี่ไม่จ่ายอยู่แล้วพี่ยังไม่ได้โอนให้เขาเลย เดี๋ยว
ใช่เงินใช่
พี่เปาแกมีเงินที่ไหนไอ้เหี้ย
เออ ควรถ้าเอาออก460,000จริงต้องมีการตรวจสอบภายในบริษัทเลยอ่ะของจริงเลยอ่ะ กูตายอ่ะกูไม่รู้จะบอกว่ายังไงอ่ะ
โอ้ยแค่แสนพี่ก็จะตายแล้วไอ้เหี้ยพี่พูด400,000เลยสัตว์
ถ้ากูโดน400,000นี่กูต้องอธิบายกรรมการยังไงเนี่ยอ๋อผมโดน
กดซับนะครับ
ผมไป
ไอ้เหี้ย
ไม้
ขอบคุณนะครับ
ขนาด
แพ้
ขนาดแค่แสนหนึ่งเนี่ยไอ้เหี้ยน่าเครียดแล้วพี่เปา
เริ่มครับน้องเริ่มขอบคุณครับพี่ชายผม
ไอ้สัตว์
1 ปี 4 เดือนนะครับ
อยู่ถึง 200,000เลยพี่
ขอบคุณคุณวีรพัฒน์นะครับที่รับเดือนที่2ครับขอบคุณนะขอบคุณมากๆนะ
ไปหาใครเนี่ยไปหาใครเนี่ยไปหาใคร
หาไอ้บิลลี่พี่
ฮาว่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เลยแก
หลุมโรงพยาบาลอยู่ไหนอะ เออ อยู่ไหนอะใครมาช่วยอะ รถกบ อยู่หน้าโรงพยาบาลอ่ะ
เฮ้ย รถกบมาช่วยด้วยนะ
ลูบ
ใหญ่จังอะ
ไปแล้วลูบไปแล้วลูบไปแล้ว มีคนมาช่วย
เฮ้ย ต้องล่าคนที่มาช่วยด้วยนะลุง
เป็น ผู้หญิง หัวฟ้ากางเกงสีฟ้าเสื้อสีขาวใส่ผ้าปิดปาก เป็นรูปตัวเอ็ก
ลุงเขามีคนช่วยเลยนะ
เออมึงล่าเลยมึงล่าทั้งแก๊งเลย ถ้าเจออะเอาทั้งแก๊งเลยบิลลี่ ไปเช็คดิ
เอ้ยขยันขยันด้วยเว้ยมึงอ่ะเหี้ยนี่
อันนี้
ผู้หญิงแค่คนเดียว
ได้เงินอยู่แล้ว
มึงปล่อยรอดฮะ
ได้เงินอยู่แล้ว
เหี้ยดิ
มีคนช่วยพี่เขามีคน
มึงก็ล่าสิมึงปล่อยให้มันรอดได้ไงไอ้สัตว์
ช่วย
มึงเนี่ยมันโง่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
บ้านเลย
เออ
ตัดดิ
อ๋อคือเราล่าไปอยู่
แล้วนะไอ้เหี้ยมึงหูแล้วผู้หญิงคนเดียว
เติร์น้อง
ผู้หญิงแค่คนเดียว มึงเอารอดได้ยังไงเหี้ยนี่
เหี้ย
รถกบมาช่วยไอ้เหี้ยบิลลี่ปล่อยพลาดได้ไงวะโคตรกะโหลกหมาเลยตัด ตอนนี้สล็อตแก๊งเรายังไง เหลือขาดหนึ่งเนาะเดี๋ยวกูไปคุยกับไอ้เหี้ยสมก่อนมันนึง ว่าไอ้เหี้ยสมมันจะเอายังไงเนี่ย กูว่าจะให้ไอ้เหี้ยสมไปเป็นผู้ช่วยเฉยๆนะเพราะว่ากูต้องการสล็อตให้มันเต็มไว้อะ ตอนนี้คนมันแผ่วๆ
อะไรมาถึงอะไร
ไม่ไอ้สมมันไม่ค่อยมา มันไม่ค่อยอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ใครอะสองคนเนี้ย เฮ้ยมีอะไร
ครับมาเช่ารถครับ
จอดรถข้างในดิตอนหน้าบ้านทำไม เป็นรองเท้ากูมาอย่างเนี้ยเหี้ยมันลืมไปสัตว์
โอ้ย
เราสั่ง
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเข้าไปในเมืองไอ้สัตว์
ไม่พี่สั่งมานานแล้วเพิ่งมาส่งกำลังยอกำลังมาจะมาส่งเลย ฮัลโหล
ต้องเอาบ้านกับรถไปเข้าให้หมดก่อน
ไม้หมดนี่เหรอไม้หมดนี่
ชอบ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไอ้
โอ้โห
กูลุ้นแบบพี่กูหัก
เฮ้ยชิโร่อยู่ไหน
หักใน
ชิโร่
พี่กูหักในเลยกูนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนน่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครมีเงินล้านหนึ่งบ้างดิส่งมาให้กูหน่อยดิ
มึงอย่าเป็นปากไวดี
ไอ้เตี๋ยวเอาเงินมาให้กูล้านหนึ่งหน่อยแล้วมึงค่อยไปเอากับชิโร่ล้านหนึ่ง849
เลขอะไรครับลุง
849เจอชิโร่เบลล่า
ตายแล้วไอ้เหี้ย
849
เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ย เริ่มยากแล้วไอ้เหี้ยไอ้หน้าสัตว์นี่ก็ขยันเหลือเกินไอ้เหี้ย
มันไม่ วะ ฮะมึงไม่บอกให้เขาแอบเหรอ
ผมบอกแล้วแต่เขาดื้อ
ทำไมอะเขาแอบไหน
เฮียเริ่มยากเลยไอ้เฮียตอนเนี้ย
แล้วไม่เปลี่ยนปลอมตัวไม่อะไรเลยเหรอ
สัตว์เอ้ย
เขาปลอมตัว
โอ้
ไม่ปลอมตัวไม่อะไรเลยเหรอ
เหี้ย
สีผมก็ไม่ปลอม
เออ
เออ
ทุกอย่างเหมือนมึงหมด ไอสัตว์ รอดไง
แต่หน้ากากก็เหมือนอ่ะ
รอดไงก่อน
ไม่น่าจะรอดนะ
นั่นแหละมึงก็ say goodbye เลยเฮียไม่น่าไปยิงเขาเลย
เริ่มยากเลยไอ้เฮียใครวะมา
ไอ้เชลวันนี้ว่าเปิดกล่องเคาน์เตอร์25กล่องนะ
อ่ะฮะ เอาดี จริงดิ
ครับแจ็คกี้
เฮ้ยไอ้เฮียจอห์นวิกมา
เฮ้ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮีย
มาจากกับพี่
จอห์นวิกมา
มากับหมา
ด้วย
จอ
เยโด
ห์นสวัสดี
มันวิก
เป็นไงบ้างล่ะ
ผมมาทำหน้าที่แล้วนะครับ
เย้ตึงกว่าตึง
นี่คือจอห์นไงลุง จอห์นวิก
ที่อะไร
อะไรนะ
มากับหมาด้วยครับ
มาพร้อมหมาเขา
มากับหมาหมาตัวโปรด
เฮ้ยจอห์นเป็นไงบ้าง
ตึงกว่าตึง เย้ตึงกว่าตึง
นี่นายเขาร่วมกับ The Continental แล้วเหรอ
ใช่ครับ มาทำหน้าที่ครับ
ด้วยข่าวว่านายถูกไล่ออกไปพักนึงนี่ นายไปกบดานไหนมาล่ะ
ไปใช้เวลาอยู่กับหมาครับ
ไอ้เหี้ยสอดหน้ากากก่อนเดี๋ยวมันเหมือนกันเกิน
นายก็รอดจากการตามล่าได้สินะ สมแล้วอะที่ได้ฉายาฉายามันคืออะไรวะจำได้บูบายาก้าปะ
บาบายากา
ใช่
บาบายาก้า
กี่แม่
เฮ้ยแจ็ค น้องชาย
แล้วมันก็ไม่มี
บาบายาก้าเขามาหานายน่ะ
ไม่มีใครห้ามซะด้วย
ไอ้เหี้ยหมาจอห์นวิกไอ้สัตว์
พี่
หน้าเป็นเฮียอะไรน่ะ
วัยรุ่นเมกาผมมารายงานตัวเฉยครับ
มาคุยกับมึงดิ
พามาแนะนำตัวครับ
เอา
บาบายาก้าคือใครพี่
ฉายาจอห์นวิกไงไอ้สัตว์
ฉายาไงน้อง
สัตว์
เฮ้ยมึงจีบหมาไอ้เหรอเอาเฮ้ยถ้ามึงทำหมามันเท่ากับจอห์นวิกนี่เลยนะ
ตาย
เฮ้ยมึงกันอะไรเนี่ยบาบายาก้าก็บาบายาก้าไอ้สัตว์ตายแล้วมึงไอ้หมา
เต๋มีอาหารไหมพี่
เฮีย
เต๋
เล็งเล็งเล็ง
กระน้องกู
ถูกตายอีกแล้ว
3 2 4ข้อ2ชิ้น
แล้วทำไมเป็นมึงที่ตายวะ
ไอ้จุกตายทุกวันตายทั้งวันจริง
พี่นั่งอะไรครับ
ใจ
หลอนเข้าไป
ใจ
กูว่ามันหลอนไป
คนกากไอ้เหี้ยผู้หญิงคนเดียวเอาไม่อยู่ไอ้เหี้ยคนกาก เริ่มง่ายเลยไอ้เหี้ย ตะแก่โคตรกาก
มีคนทักมาถามซื้อกบเลย
ยาว
ไม่เหรอเอาดิ
แต่มันน่าจะอึ้งกับราคาอยู่
ถูก
เฮ้ย มีคนตอบด้วย อะไรคือ-1วะ
-1คืออะไรวะ
เขาเป็นประชาชนเขาถูกล่าได้ด้วยเหรอเออได้ดีว่า
ไปกับหนุ่มสีเทาพี่ชาลีฟ
หืม
ไอ้กางเกงตัวสีกากเพชรสีเขียวกับสีเทานั่นตัวกี่บาทพี่
อีกไม่กี่บาทเอง
ไม่กี่บาทก็เอาเท่าไหร่พูดมาหน่อยถ้าไม่กี่บาทของพี่อะ กับไม่กี่บาทของผม
พี่สมเขาแต่งเลย
ไม่กี่บาท
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงไปคุยกับทาวิสมดิ มึงไปคุยทาวิสมนี่หนักแล้วไปเรื่อยไปเปื่อยแล้วตอนนั้นอ่ะ
ไม่กูให้เขาเปลี่ยนทรงไงเพราะว่าเขาใช้ทรงเดิมอะมันจะอยู่กับคนเดิม